วันนี้จะมาเปิดประวัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จากพรรคก้าวไกลดีกรีนะครับนักเรียนทุนต่างชาติจากฮาร์วาร์ดคนแรกของประเทศไทยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปัจจุบันนี้อายุ 42 ปีนะครับจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกียรตินิยมอันดับที่1นะครับ แล้วก็ไปต่อชั้นปริญญาโทที่รัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกาปัจจุบันมีบุตรสาว1คน ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ถนนสายการเมืองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ประกอบธุรกิจมาก่อน จนกระทั่งในปี 2562 เขาได้เป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่ ในการทำหน้าที่ในสภาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเขาได้สร้างชื่อในการอภิปรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอยู่วันหนึ่งเขาได้อภิปรายนโยบายการเกษตรของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกระดุม5เม็ด นะครับการอภิปรายในครั้งนั้นเขาสามารถสร้างความประทับใจให้คนฟังทั้งในสภาและก็นอกสภาเป็นอย่างมาก ในสภาเนี่ยนะครับถึงขนาดว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เอ่ยปากชมกลางสภาเลยนะครับ จนกระทั่งปี 63 พรรคอนาคตใหม่นี้ถูกยุบนะครับเขาก็เลยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ก็คือพรรคก้าวไกล นะครับในการทำหน้าที่หัวหน้าพรรค ของพรรคก้าวไกลในระยะเวลา3 ปีเศษๆที่ผ่านมาเขาก็ได้สร้างความประทับใจในการทำหน้าที่ของสสไม่ว่าจะเป็นในสภาและก็นอกสภาซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับคนฟังโดยเฉพาะเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่ว่าอย่างนั้น จนกระทั่งในการเลือกตั้งนะครับปี 2566 ที่จะถึงนี้นะครับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติให้เสนอชื่อเขาให้เป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลแต่เพียงคนเดียวนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางพรรคและก็ตัวเขาเองได้ใช้มอตโต้ในการหาเสียงก็คือว่าเลือกพรรคก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมใช้คำพูดนี้ในการหาเสียง
ครับก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังครับผมคิดว่าเรา ได้ทำในสิ่งที่น่าภูมิใจ ร่วมกันนะครับในช่วง1 ปีที่ผ่านมานะครับสามารถ